บัดนี้เป็นครั้งที่ 58 ตรงกับวันที่ 6 มกราคม 2569 ข้าพเจ้านายกังวาน ภู่มณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปะ ปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตละภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสะทะ สาระทีวะเนตานิคะเหตวาอินลิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติ อปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวะกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมานะสิกโลถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวสัลลินา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนะ มะนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานัทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสัพพาพุตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมวิโลราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจัทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจัทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิปัตตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทัตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโป อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพพาทิชาวิ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วหายันตานาคาสุปันนาสรนังมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจิสหสตัญจะปริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตทักภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจัทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกา วสูนางวาสโวเสโถสักกูปาขาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง <coughs> อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อริสกาจะโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุริยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโน พระเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหาลัคชามิสกาจยสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูถาคูปรนิมมิตา ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคัญชุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุทธชาติมัคขีลังโอคตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาสิติตัง สุพัมมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถะลาเคนะพันธมัตถโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุตโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจตุโลกา คัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพพมชยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณี อุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะ เมรุราชภูนราชีชัยยะชัยชัยยะคัมภีรโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถกชัยยะชัยยะคัจคนนตุลงสุกาลภุชง สีหพยคาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขายาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณสิทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชายาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภูชเตชา ชัยยะชัยยะพมเมนทคยาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวนุโลปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัตโกอัฏฐาลสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเล ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุตติตัง สุขโนสุโมโหโตจาสุยิถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตถรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโลคาสุขิตาโหนถาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาธิกายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุ ชินาศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนกับ อา นากปินทิกัสสะอาราเมตัลละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธามโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตังปหินันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามานุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัเถวหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาติคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตถวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเสนานิขมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปกิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิง สัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสโต วุฒิภาวายาสตานังสมิทังเนติเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาวิโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหนึ่ง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสี่ สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเจ็ด สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ